สินค้าเนี่ยทะลักเข้ามาจากจีนต้นทุนถูกมากราคาถูกแต่มันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ผ่านอย.หรือไม่ต้องไปเสียภาษีเหมือนอย่างกับพวกเราที่ผลิตในเมืองไทยต้องเสีย แวต กำไรปลายปีก็ยังต้องเสียภาษีนิติบุคคลอย่างนี้เป็นต้น เราจะต้องมีมาตรการในการที่ทำให้เกิด free and fair trade อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเข้ามาประเทศไทยถ้าเราเจอแล้วก็อาจจะต้องเรียกเก็บเซอร์ชาร์จอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องตามให้ทันครับ
การเจรจากับจีนอาจจะไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าอำนาจการต่อรองในหลายๆมิติเราก็ดูเป็นรอง ถ้าถามในมุมของหอการค้า มุมของนักธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ การเจรจาต่อรองให้ทุกฝ่าย win-win ร่วมกัน all win ฝั่งของกับจีนเนี่ยเราจะต้องมีทีมที่เป็น war room นะคะหรือว่าเป็นทีม Thailand ด้วยเหมือนกันหรือเปล่า คล้ายๆกับแบบทีมที่ไปเจรจากับฝั่งของคุณทรัมป์นะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นผลกระทบอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เราพูดถึงอเมริกานะคะ
ครับ
หนึ่งด้าน แต่ว่าคือจริงๆในสมการของสงครามการค้าเนี่ยนะคะ มีผู้เล่นสำคัญอีกประเทศหนึ่งก็คือจีนนะคะซึ่ง
ครับ
ล่าสุดนี้ก็เห็นว่าขึ้นภาษีกันไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนของจีนเรื่องของผลกระทบข้างเคียงมันอาจจะมาถึงโลกแล้วก็ไทยแน่นอนนะคะ คุณสนั่นประเมินมิติของทางฝั่งจีนยังไงคะ
ฝั่งจีนนี่ผมว่าเราตั้งแต่ปีที่แล้ว เราผลกระทบ หนักเลยครับ พวก เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี แล้วก็ลามมาถึงพวกอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วนะ คือสินค้าเนี่ยทะลักเข้ามาจากจีน ต้นทุนถูกมาก แล้วก็พวก ธุรกิจออนไลน์นี่ก็ มา โอ้ทะลักเข้ามามากมายอาจจะคือเป็นสินค้าที่เอ๊ะราคาถูกแต่มันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ผ่านอย.หรือไม่ได้เสียไม่ต้องไปเสียภาษีเหมือนอย่างกับพวก เราที่ผลิตในเมืองไทยต้องเสีย แวต กำไร ปลายปีก็ยังต้องเสียภาษีนิติบุคคลอย่างนี้เป็นต้นเราก็เรียกร้องว่าเอ๊ะเราจะต้องมีมาตรการในการที่ทำให้เกิด free and fair trade อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอ้าวอย่างเช่น สินค้าบางประเภทที่ส่งมาขายในประเทศไทยยังต่ำกว่าต้นทุนอีกที่เราสามารถจะผลิตได้เราก็ต้องไปไฟเอาครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ้าวถูกแต่มัน วัตถุดิบยังซื้อไม่ได้เลยในราคานั้นก็ต้องไป dig down นะครับเจาะลึกว่ามันเป็นอย่างไรบ้างหลายต่อหลายประเภทก็คือขายในราคาที่ต้นทุน
ค่ะ
หรือว่าอาจจะต่ำกว่าทุนนิดหน่อยนะครับไม่มากไม่น่าเกลียดจนจะต้อง ไปทำเรื่อง anti dumping นะครับแต่ รัฐบาล ส่วนกลางหรือท้องถิ่นเขาจะมีค่าการอุดหนุนโดยที่ให้ค่าเราเรียกว่าภาษีชดเชยอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นถ้า export ไปไหนก็ให้อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนนี้เราก็เรียกว่าถ้าเข้ามาประเทศไทยถ้าเราเจอเราก็อาจจะต้องเรียกเก็บ surcharge อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องตามให้ทันครับตามให้ทันแต่ต้องยอมรับนะครับว่า เอ่อเรา ก็ต้อง มีความละเอียดอ่อนนะครับที่จะดีลกับจีนเพราะว่าที่เรา เสียเปรียบดุลการค้ากับจีนก็มีส่วนดีของเราหลายหลายเรื่อง เนื่องจากว่าเราซื้อวัตถุดิบจากเขามาผลิต
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งออกอีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อพวก เราเรียกว่าเป็นสินค้าทุนนะซื้อเครื่องจักรเอ่ยอะไรต่างๆเป็นต้นที่จีนมาลงทุนที่นี่เขาก็จะต้องเอ่อนำพวก พวกวัสดุก่อสร้างเอ่ยหรือพวกเครื่องจักรอะไรต่างๆเอ่ยก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจะจะต้องลงไปดูในเชิงลึกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็ต้องพึ่งจีนนะครับตลาด ใหญ่มากสำหรับดูเนี้ยพวกพืชผลเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะนะ พวกมันสำปะหลังพวกยางพาราพวกข้าวนะแล้วยังมี ส่วนการท่องเที่ยวอีกนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องระวังเหมือนกันนะว่า ทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันและเห็นใจซึ่งกันและกันซึ่งทางหอการค้าก็ได้มีการรวมตัวกับทางหอการค้าไทยจีน
ค่ะ
แล้วก็เราเรียกว่าสมาคมพวก บริษัทรัฐวิสาหกิจนะที่ที่มาลงทุนในประเทศไทย แล้วก็พร้อมทางทางสถานทูตก็ให้การสนับสนุนตั้งกลไกในการที่จะมาศึกษาแล้วมาดูว่ามาตรการไหนที่จะ ปกป้องนะครับ เอ่อ industry อุตสาหกรรมนะที่อยู่ไม่ได้เนี่ยให้เขาอยู่ได้อย่างอย่างไรบ้าง แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือสิน พวกผู้ลงทุนที่เข้ามา ลงทุนในประเทศไทยให้เกิดมีระบบ supply chain ให้มี คนไทยเนี่ยมาเป็น หุ้นส่วนกับเขาด้วยเหมือนอย่างกับ
ค่ะ
พวกรูปแบบของ ญี่ปุ่นนะครับ ที่มาลงทุนในประเทศไทย เขาก็ พวก supply chain พวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็ไปจ้างให้กับพวก เอส เอ็ม อี แล้วก็ทำให้เขาเก่งด้วย ซึ่งผมคิดว่า เป็นรูปแบบการค้าร่วมมือกันเนี่ยมันมีความยั่งยืน ซึ่งผมเองแล้วก็ทางหอการค้าเองก็ได้ไปอธิบายให้ท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เขาบอกว่าอันนี้ดีมากเลย และ
อืม
รัฐบาลจีนเนี่ยต้องการสนับสนุนให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ อยากจะให้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ย ให้มีความยั่งยืนและก็ดี ไม่แพ้กับญี่ปุ่นกับคนไทยอย่างนี้เป็นต้นเราฟังแล้วก็ชื่นใจ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่วิธีการ process ในการที่จะ ทำความเข้าใจและก็ความร่วมมือซึ่งกันและกัน มันไม่เพียงแต่ภาคเอกชนแค่นั้นเอง แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะต้องเป็นตัวแทนในการไปเจรจากับทางรัฐบาลทางของจีนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะส่วนที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเราก็เห็นบทความทางวิชาการหลายแห่งความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์นะคะที่กังวลใจว่าการที่จีนอาจจะมีการลงทุนหรือว่ามาผลิตสินค้าในเมืองไทยนะคะแต่ว่าผลที่เป็นผลบวกด้านเศรษฐกิจหรือว่าการมีมูลค่าเพิ่มกับ
ครับ ครับ
จี ดี พี มันอาจจะไม่มากเพราะว่าเขาใช้กระบวนการที่มีทั้งสินค้าของเขาทั้งคนของเขาแต่ว่าสิ่งที่หอการค้าเจรจาเนี่ยหมายถึงว่าการร่วมไม้ร่วมมือกันการใช้
อืม
local content เพิ่มเติมไปนะคะทีนี้ฝั่งเอกชนคุยกันแล้วเนี่ยผลในทางปฏิบัตินะคะขั้นตอนตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงที่จะทำให้มีการผลักดันให้จีนนั้นมีรูปแบบเรื่องของการเพิ่มการจ้างงานของคนไทยเพิ่มการใช้
ครับ
local content ในเมืองไทยแบบที่ญี่ปุ่นเคยทำอเมริกันเคยทำก่อนหน้านี้
ครับ ใช่ครับ ก็มีหน่วยงานของ ภาครัฐ เรียกว่า ซี ซี พี ไอ ที ก็คือ Board of เอ่อ บี โอ ไอ ของเขาที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เบอร์หนึ่งของเขานะได้นำทีมมาคุยกับผมที่นี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีการจัดสัมมนา ผมก็ได้pinpoint ครับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ให้ฟังนะครับ ก็บอกโอ้ยเขายินดีเลยจะส่งเสริมนะ แล้วก็จะเนี่ยคุยกับพวก เอ่อนักลงทุนจากจีนที่มาประเทศไทยเนี่ยต้องให้มีการปรับตัว
ค่ะ
นะ แล้วก็ยังต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับคนไทยเราด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เรายังได้เสนอว่าเอ๊ะ ควรจะตั้งสถาบันเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะฮะไทยจีนด้วย แล้วอาจจะคือจีน ลงทุนนะส่วนหนึ่ง แล้วให้รัฐบาลไทยเนี่ยก็จะไป เอาเงินใส่เข้าไปนะฮะก็จะเป็นสถาบันที่สามารถจะถ่ายทอดเทคโนโลยี เพราะขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นครับ
ค่ะ
ที่จะต้องเสริมทักษะนะครับ
อืม
ของคนไทยอย่างเร็วที่สุด แม้แต่เรื่องภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษด้วยซ้ำครับ
ส่วนหนึ่งที่คุณสนั่นพูดถึงนะคะก็ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะคือถ้า ทางจีนเนี่ยใช้ แรงงานไทยนะคะแรงงานเราก็ต้องมีประสิทธิภาพมากพอนะคะดูจะต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะเข้ากับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าง
ใช่ครับ
อี วี หรือว่าอุตสาหกรรมที่ดู smart ขึ้นนะคะคือเขาจะใช้ก็ของเราก็ต้องดีพอที่จะให้เขาใช้ถูกพอดีพอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับจริงครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับหนึ่งคือ
อืม
เขา ก็คงจะมี ข้อหนึ่งที่บอกว่าเขามาเขาต้องการเร็ว
อืม
แต่ที่นี้มาถึงเนี่ยไม่ทันใจเขา
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็บอกว่าก็ต้องมี process นะครับแล้วก็มีขั้นตอนแล้วก็มีเวลาที่จะกลุ่ม คนไทยให้เก่งด้วย
ส่วนที่เป็นประเด็นที่ได้เรียนถามคุณสนั่นไปข้างต้นนะคะ ถ้ามี trade war ถ้ามี สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยก็ หวาดกลัวนะคะว่า ตลาดจีนเนี่ยก็เขาต้องมองหาที่อื่นที่นอกเหนือจากอเมริกานะคะเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะมันอาจจะมีผลกระทบมาถึงไทยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้คุณสนั่นมองทิศทางไงบ้างคะสินค้าจีนหลังจากนี้จะมาไทยมากขึ้นไหมรูปแบบการค้าของจีนเขาจะเปลี่ยนไปยังไงถ้าเขาต้องมีข้อพิพาททางการค้ากับอเมริกา
คือจีนเนี่ยต้อง บอกว่าเศรษฐกิจของเขานี่เติบโต ช้าลง
ค่ะ
แล้วก็กำลังการผลิตของเขาสูงมากนะครับต้นทุนของเขาก็ถูก ฉะนั้นเขาเป็นผู้ผลิตราย ใหญ่ของโลกนะครับป้อนสินค้าเนี่ย ไปให้ทั้งโลกใช้นะครับ แต่ตลาดที่ทุ่มที่ง่ายที่สุดก็คืออยู่ในประเทศ เขตเอเชียนี่นะครับ แล้วก็เวียดนามหรืออินโดนีเซียหรือมาเลเซียหรือไทยนี่ก็อยู่ใน ส่วนที่เขาส่ง มาขายเร็วที่สุด ที่ส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้นะของอินโดนีเซียรัฐบาลเขาขึ้นภาษีไปเลย
ค่ะ
หรือเขามีการกีดกันนะครับ มาเลเซียก็เหมือนกันประเทศไทยของเราเนี่ยคือผมว่าเราไม่ทัน นะแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐอีกนะที่ยังอ่อนแอในการที่จะใช้ คือคือการการ enforce ด้วยกฎหมายเรามีกฎหมายอยู่แล้วแต่หน่วยงานภาครัฐนะหลายหน่วยงานเนี่ยก็คือ ยังไม่ได้ ทำหน้าที่ดีเท่าที่ควรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องปรับปรุงฮะ
ค่ะ
ทุกส่วนเนี่ยก็ก็ต้องปรับปรุงเราจะไป ตำหนิ ทางฝ่ายเขาด้านเดียวไม่ได้เราก็ต้องมาปรับตัวของเราเองผมว่าถ้าช่วยกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมัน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 มีทางออกนะมันมันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันแหละครับ
ฝั่งของกับจีนเนี่ยเราจะต้องมีทีมที่เป็น War Room นะคะหรือว่าเป็นทีม Thailand ด้วยเหมือนกันหรือเปล่ากับคล้ายๆกับแบบทีมที่ไปเจรจากับฝั่งของคุณทรัมป์นะคะ
ตอนนี้เรามีอยู่แล้วนะตั้งกลไกอันนี้อยู่แล้วแล้วก็ทางรัฐบาลจีนเขาก็ดีใจกับเราด้วยนะครับว่าเรามีความตั้งใจที่ดีนะไม่ใช่เพียงแต่เราเรียกว่ามีแต่ วิจารณ์อย่างเดียว แต่มันไม่มี solution ไม่มีทางออก มันจะต้องมีทางออกนะครับ แผนการทำงานของหอการค้าเราก็จะเป็นแนวทางลักษณะนี้ครับ
เราเคยได้ยินนักวิชาการบอกนะคะว่าการเจรจากับจีนอาจจะไม่ง่ายนะคะเพราะว่าอำนาจการต่อรองในหลายๆมิติเราก็ดูเป็นรองนะคะถ้าถามในมุมของหอการค้ามุมของนักธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะการเจรจาต่อรองให้ทุกฝ่าย win-win ร่วมกัน all win
เราคุยกับทางสถานทูตจีน เขายืนยันครับว่าต้องการ all win ครับ นี่คือจุดยืนของเขา แต่บอกว่าทางไทยเราเนี่ยส่วนไหนนะครับ
ค่ะ
ที่ต้องการที่จะให้เขาแก้ไข
ค่ะ
ที่จะให้เขาเนี่ยทำให้กับประเทศไทย แล้วเขาเห็นว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เป็นคู่มิตรที่เขาไว้ใจมากที่สุด
สองโจทย์ใหญ่ๆนะคะการเจรจาการค้าระหว่างไทยแล้วก็สหรัฐไทยแล้วก็จีนนะคะอันที่จริงแล้วเราก็เคยเห็นนะคะว่ามีความคาดหวังเรื่องของการเจรจาการค้ากับอีกหลายพื้นที่เลยนะคะมีคนบอกว่าในช่วงที่สงครามการค้าดุเดือดเราก็ต้องหาพันธมิตรอื่นๆนะคะเราอาจจะหาช่องการเจรจาอย่าง
ครับ
เอฟ ที เอ หรือเข้าร่วมข้อตกลงทางการค้าต่างๆนะคะ เอฟ ที เอ ในช่วงต้นปีเราเห็นเวทีที่ดาวอสนะคะมีการเซ็นข้อตกลงกับกลุ่ม เอฟ ที เอ นะคะซึ่งก็ดูเหมือนว่าเราพูดคุยมานานนะคะการเซ็นข้อตกลงล่าสุดเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากแค่ไหนหรือว่าหลังจากนี้เนี่ย เอฟ ที เอ เราคาดหวังได้ไหมคะว่าจะเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังทางด้านการค้าระหว่างประเทศของประเทศเราได้
เอฟ ที เอ นี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด คือไม่เพียงแต่ว่าเราจะสามารถที่จะส่งสินค้าออกไปขายในประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่มันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยต้องการมาลงทุนในประเทศไทย เพราะถ้ามาผลิตในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะสามารถจะส่งไปในตลาดโลกที่มีข้อตกลง เอฟ ที เอ เอฟ ที เอ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมนะและทางกระทรวงพาณิชย์เองกับกระทรวงต่างประเทศเองก็ทำงานในเชิงรุกอยู่แล้ว อี ยู นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อี ยู เอฟ ที เอ เราเจรจากันโอ้โห ไม่รู้สิบกว่าปีนะฮะแต่ก็คิดว่าน่าจะน่าจะใกล้แล้วครับก็มีคณะนะของ
ค่ะ
อี ยู เอฟ ที เอ เนี่ยได้มาคุยกับผมปีที่แล้วนะครับก็รู้สึกความคืบหน้าไปได้ดีและเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะผู้บริหารสูงสุดของการเจรจาของเขาเนี่ยก็เดินทางได้มาคุยกับผมเหมือนกันกับทางหอการค้านะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคิดว่าถ้าเขาเข้าใจบริบทของ ไทยว่ายอมรับ ได้แค่ไหนนะ ก็คงจะทำให้การเจรจาเนี่ยน่าจะมีทางออกได้บางส่วนนี่เรายังไม่พร้อมที่จะทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ก็ขอให้เป็น ให้เวลาของเราเป็น grace period นะฮะเหมือนอย่างกับทั้งเวียดนามเขาเขาจะพร้อมมากกว่าเราแค่ไหนฮะตอนที่เขาได้ เอฟ ที เอ เขาก็เนี่ยใช้การเจรจาครับว่าไอ้ส่วนไหนที่คุณอาจจะต้องมีแต้มต่อให้เรามีเวลาแก้ไขนะภายในสิบปีห้าปีหรือสิบห้าปีอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าทำได้ก็ทำเลยแก้กฎหมายทำให้ได้เลยนี่ครับคือส่วนที่เราจะต้องให้เขาเนี่ยเข้าใจเราด้วยนะแล้ว อี ยู เองเขา ต้องการอยู่แล้วต้องการประเทศไทยอยู่แล้วเพราะพวกอย่างพวกอาหารพวกเกษตรอะไรต่างๆโอ้ตอนนี้ผมว่าเขาต้องการจากเราอยู่แล้วเพราะเป็นโอกาสที่ดีจังหวะที่ดีครับและยิ่งตอนนี้
ค่ะ
อี ยู กับอเมริกาก็ค่อนข้างจะ ไว้ใจซึ่งกัน และการน้อยลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเราก็หวังว่านะ อี ยู เอฟ ที เอ ของเราเนี่ยยี่สิบเจ็ดประเทศด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าทำเสร็จก็ได้อีกยี่สิบเจ็ดประเทศนะก็คงจะช่วยได้มากครับ
อืม นอกจาก เอฟ ที เอ กับ อี ยู นะคะ เรามีข้อตกลงการค้าไหน หรือว่าเวทีเจรจาการค้าไหนที่ประเทศไทยน่าจะต้องมีส่วนร่วมหรือว่าเร่งมือผลักดันไหมคะคุณสนั่นคะ
โอ้ย เอฟ ที เอ ผมว่าตอนนี้เราเจรจาไปเกือบ ทุกที่นะพยายามที่จะเปิดประตูให้เร็วที่สุดครับเอ่ออย่างของศรีลังกาอย่างนี้เป็นต้นนะก็เซ็นเรียบร้อยแล้วแต่มันยังไม่สามารถจะเริ่มนะใช้ได้เพราะเขามีการเปลี่ยนรัฐบาลก็ก็ว่าเออเขาจะต้องไปทบทวนใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นผมว่าหลายๆประเทศครับที่ที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำด้วยกันนะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่เสียเปรียบกว่าคู่แข่งเพราะตอนนี้ต้องยอมรับนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยนี่เสน่ห์ของเราลดน้อยลงมากนะถ้าเทียบกับสมัยเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ เรามีคู่แข่งที่สำคัญดูที่มาเลเซียอินโดนีเซีย เวียดนามสมัยก่อน เขาอยู่ท้ายๆทั้งนั้นนะเขาคิดถึงแต่ประเทศไทยใช่ไหมจะเห็นว่าญี่ปุ่นไปไหนนะมาประเทศไทยทั้งนั้นแต่ตอนหลังเราเสียเสียเอ่อเสียหลักนะเกาหลีก็เลยย้ายออก
ค่ะ
จากประเทศไทยนะไปลงทุนที่เวียดนามแล้วก็ดีที่จังหวะเขาดีด้วยมันเป็นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรม สมัยใหม่นะพวกเทคโนโลยีไฮเทคไปที่โน่นเราก็เลยเสียศูนย์ไปเลย ฉะนั้นไอการที่รัฐบาลไทยเนี่ยไปเอา อี วี car มา มาลงทุนนะที่ประเทศไทยต้องชมนะครับว่าเราทำได้ถูกแล้วแต่ขณะเดียวกันมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากเราก็ต้องมีการปรับนะครับเงื่อนไขเกี่ยวกับไอ้เรื่องการที่ส่งเสริมให้กับพวก อี วี ต่างๆนะเพราะ ตอนแรกพวก อี วี นี่จะไปลงที่เวียดนามลงที่อินโดนีเซียเขาประกาศแล้วจะทิ้งเมืองไทยเมืองไทยเรา
ค่ะ
เป็นเราเรียกว่า Detroit of the East นะครับ
ค่ะ
เป็น ผู้ที่ผลิตเป็นศูนย์กลางที่ผลิตพวกรถยนต์ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ไม่ต้องการจะเสียเสียเสียในในส่วนนี้ แต่ในที่สุดเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยากจะไปลง อี วี ที่เวียดนามหรืออินโดนีเซีย เราก็เป็นพระเอกในส่วนนี้